มาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิคือเก่าล่ะ พ้อกับพี่พงษ์ มื้อนี้ก็สิต้มส้มผักขะแยง ส่วนผักขะแยง ผักขะแยงปลามันมีหยังนะ เอาหยังมันออกเรียบร้อย เมนูใหม่เด้อ เมนูเด้อ ต้มส้มผักขะแยง สู่กินง่ายก่อน เดี๋ยวใส่พริกไทยใบมะกรูดก่อนเด้อ ใส่พริกไทย ใบมะกรูด เด็ดมาจากต้นสดๆ เลย อันนี้บ่ได้ใส่หลายเลยดอก โอ้ น้ำครับ ใบมะกรูดก็มีน้ำนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตำพริกตำเกลือก่อนจักหน่อย มันเป็นสิล่ะพี่น้อง ถ้าเฮาผู้ใดบ่มีลูกมีเมียเฮ็ดกินบ่เป็น เมียบ่อยู่นี่ต้องมาเบิ่งข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ลูกเมียบ่อยู่ บ่มีผู้เฮ็ดให้กินนี่มาเบิ่งข่อยนี่ อยากกินหยังก็เฮ็ดเอา ตำพริกตำ เดี๋ยว ผู้ใดเมียบ่อยู่บ่ได้กินข้าวต้องมาเบิ่งข่อย จำสิอยากกินหยังก็เฮ็ดเอา ล้างออกเนี่ยมัน สูตรมันต้องล้างออกนำเด้อ ล้างโคกนำ ออกมา โอ้ หม้อเดือดละ อีหลาเอาส้มบักขามใส่ ใส่ส้มผักขะแยงใส่ใบบักขาม โอ้ โอ้ ผักขะแยงพี่น้อง ใส่ จานมันแสบ เฮาจะใส่เทื่อเดียว น้ำมันสิเย็น แกงปลามันสิแหลก ให้ใส่ไปเรื่อยๆ อย่าให้น้ำมันเย็น อันนี้สูตรเด้อพี่น้อง สูตรเฮ็ดกินเฮาอย่าให้น้ำมันเย็น เฮาใส่ปลาไปเรื่อยๆ ปลายังไข่ ใส่ปลาอย่าให้น้ำมันเย็นแฮง แต่ใส่ปลาลง เอ้ย พวกลงน้ำเย็น แกงปลามันสิแหลกพี่น้อง น้ำแหลกทุกคนได้ อย่าเทลงทีเดียว มันให้น้ำมันยังเดือดอยู่ เห็นบ่ น้ำใสเลย ทีนี้ก็หนี เฮ็ดกินบ่เป็น มาเบิ่งข่อยสิพี่น้อง เฮาสามารถเฮ็ดกินเองได้ตัว มีเงินหยังมัน เมื่อมันได้เครียดแล้ว ไปใกล้มันได้บ่ แม่ญิงนี่มันได้เครียดนี่มันยากอันเดียวนี่ เอาอันเดียวนี่มาอ้อยมัน ต้องได้เงินมาอ้อยมันได้ สิได้บายนมเหี่ยวมัน คือแม่ญิงแม่ย่านี่ เรียบร้อย สุกแล้วปลาพี่น้อง มันเป็นปลาเนื้ออ่อนแต่ปลากระแยง ต้มคราวเดียวก็เปื่อย จนมันสุก เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาแดกขวด ปลาแดกขวดก็มียี่ห้ออยู่ ยี่ห้ออีหยังวะ วันงานเทศกาลผ่านมานะ ของ ใส่ก็สามบ่วง เดี๋ยวนี้บ่มีปลาแดกปลาน้อยให้ดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาน้อยอันขวดพวกนี้ล่ะ มียี่ห้ออยู่เด้อ แต่ว่ายี่ห้ออิหยังบ่รู้ วันงานเทศกาลผ่านมานี่ล่ะ ผงนัวก็มันบ่มักหลายดอกไป ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาจักสองบ่วง
ต่อไปหอม
น้ำปลาก็มียี่ห้อไหนนี่ น้ำปลาตรา
อาปาเช่
แม่บ้านถืกค่าของ
เอาไป
ใส่เครื่องปรุงครบแล้วเฮาก็ใส่หอมพี่น้อง หอมนี่อยากใส่หอมหยังก็ใส่ มันเป็นหอม แล้วแต่ถนัด แต่เพราะว่ามันแกงส้มเนี่ยข้อยก็ใส่หอมต้นกับผักอีตู่ไทย นี่ ผู้ใดเบิ่งคลิปข้อยจบนี่สามารถเฮ็ดกินได้ง่ายๆ บ่ต้องไปง้อเมีย
ชิม
ชิม
แซ่บ
สุกแล้วครับ เออ สุกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นตากินแฮงเด้อนี่ ตัวนี้ไข่สวดทุกรูเลย
ยายา
ยายา ลูกสาวว่ายายารู้ว่าสิกินไข่ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ปรุงก่อน โอ้ หอมกรุ่มเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
เบิ่งหน้าตารสชาติมันพี่น้องนี่ ต้มส้มปลาขะแยงใส่ใบมะขามอ่อน แซ่บ
ๆ สุดแซ่บ
โอ้ เข้มข้นนัวแฮง แซ่บแฮง ปลาเนื้ออ่อนแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ